รักกันได้โปรดเธอไปจากฉันชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยแล้วแหลก เป็นคงจะเกินเยียวยาแววแวว
ไปตึก
คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตก
นึกถึงหน้าเมียเก่า นึกหน้าขึ้นมา
เลื่อนลอยแล้ว ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา
น้องอกหักอยู่วะพี่
แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตา
รอกิน กินน้ำตายโศก
คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยแล้วแหลก มันคงจะเกินเยียวยา ความปวดร้าวข้างในวันนี้ต้องจากกันไปแต่ใจยังรัก ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตาให้คนอย่างฉัน อย่าหันกลับมามองไปข้างหน้าไม่อยากให้เห็นน้ำตา ของตือ
เป็นพยาบาลแล้วแต่ก็ไม่รักษาใจตึกเลยอ่ะ
เอ้ย
โอ้โห
สาวพยาบาลชอบมาหลอกหมอนักดนตรีว่ะ
วันนี้พี่เจริญด้วยนะ พี่เจริญ นี่ครับ อ้าวเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยลืมกูลืมเปิดไมค์มึงตึกโทษที
ผมกำลังค้างอ่ะ
เสียงมึงสะ
ไม่ค้างนะใครค้าง
อะไรครับ
ไม่ใช่ มันบั๊กอยู่อ่ะ ผมต้องตัดแล้วขึ้นใหม่
ไม่บักนะ
ที่ เรา
นี่
ไปแล้วเหรอ
เธอจากไป ตั้งนานจะมีใคร เข้ามา เราเดินแยกทาง ก็เดินทางกันต่อเสียงสะท้อนอยู่ไหมพี่ เธอเจอคน มากมายแต่ว่าไม่ สนใจ ก็ ไม่มีใครได้แทนที่เธอ ได้ เลย ฉันยังแอบหวังอยู่สักวันคงมีสิ่งที่เธออยากคิดอยากเจอ กลับมาหา บางประตูที่เธอเคยเดินเข้ามาตั้งแต่เธอไปมันยังคงเปิดตายังรอเสมอแม้เธอจะมีใคร ฉัน เหลือที่หนึ่งให้เธอ ฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอ เดี๋ยววันไหนเธอจะกลับมา มาเลยไม่ต้องเสียเวลา ฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอเป็นที่หนึ่งเพื่อเธอเสมอเป็นที่ไว้ คนพิเศษเป็นเจ้าของที่หนึ่งพิเศษ ในใจ ยินดีต้อนรับจากใจอยากจะแวะมา ไม่ต้องพูดเยอะได้ใจให้เสียเวลา เพราะตรงนี้เป็นที่ของเธอเสมอมา ไม่ต้องเกรงใจ ในตอนนี้ เพราะฉันยังแอบหวังอยู่ สักวันคงมีสิ่ง ที่เธออยากคิดอยากเจอ กลับมาหา บ้านประตูที่เธอเคยเดินเข้ามาตั้งแต่เธอไปมันยังคงเปิดตายังรอเสมอแม้เธอจะมีใคร ใช่ ใช่ เหลือที่หนึ่งให้เธอ ฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอเดี๋ยววันไหนเธอจะกลับมา มาเลยไม่ต้องเสียเวลา ฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอ เป็นที่หนึ่งเพื่อเธอเสมอเป็นที่ไว้คนพิเศษเป็นเจ้าของที่หนึ่งพิเศษในใจเหลือที่หนึ่งให้เธอ ฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอ เดี๋ยววันไหนเธอจะกลับมา มาเลยไม่ต้องเสียเวลา ฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอ เป็นที่หนึ่งเพื่อเธอเสมอเป็นที่ไว้ คนพิเศษเป็นเจ้าของที่หนึ่งพิเศษ ในใจ จบแล้วครับพี่
พี่จะอ่านเมนนี้ให้ฟังตึก ฟังน้องตึกแล้วนึกถึงพี่โอเสกสรร ปานประทีป รู้จักไหมไม่รู้อีก ใช้ช่องเสียงเดียวกันร้องกับพูดคนละช่อง
อ่า
เจ้าของเพลงใจให้ไป ก็มีแต่
ใช่เพลงนี้ครับพี่
จริงๆเหมือนจริงๆนะผม
อ่า
คือ คนละคนที่เป็นเนี่ยเขาเป็น พิธีกรรายการดูไว้ด้วยนะ
เอาเอาดีพี่
พูดจริงพูดจริง
ขอบคุณครับพี่
พี่ไม่เคยตื่นเต้นเลยจนกระทั่งคนเนี้ยเข้ามาดูพี่บอกเลย มีคนเดียวนะครับฉันที่ตื่นเต้นได้ นะฮะ
นี่เดี๋ยวผมลองทะเลาะไหมล่ะ
ฮะ
ทะเลาะ
ได้
บอกฉันว่าเธอห่วงใย มือนั้นของเธอ ที่แตะหน้าผากฉันวันที่ฉันไม่สบายทุกทุกฉากทุกตอนไม่เคยจางหายแม้จะผ่านนานนานเท่าไร และทุกฉากทุกตอนนั้นคอยตอกย้ำสิ่งที่ฉันเป็น ตั้งแต่เสียเธอไป ว่าฉันเป็นคนโง่เหนือใคร มีรักเธอ อยู่ จะดูแลไม่ได้ จะรู้แค่ มันก็สายเกินไป ปวดร้าวขึ้นอยากย้อนเรื่องราวข้างใน ได้แต่ฝัน ต่อ จนเมื่อเจอ รูปเมื่อก่อนนั้นที่มันขาดไป แต่ใจ ของเรา จะต่อได้อีกไหมหรือว่าฉันต้องทำใจ เพราะทุกฉากทุกตอนไม่เคยจางหายแม้จะผ่านนานนานเท่าไร แและทุกฉากทุกตอนนั้นคอยต้องย้ำสิ่งที่ฉันเป็นตั้งแต่เสียเธอไป ฉันเป็นคนโง่นี่คือใคร มีรักแท้อยู่ จะดูแลไม่ได้ จะรู้แค่มันก็สายเกินไป ปวดร้าวคิดอยากย้อนเรื่องราวแค่ไหนได้จะฟังโอ้ บอกหน่อยที่ไหน พอจะมี ประตู ให้ฉันย้อนไป คืนวันที่ฉันมีเธออยู่จะขอดูแล อีกครั้ง ฉันมันคนโง่ นี่คือใคร มีรักแท้ อยู่ จะดูแลไม่ได้ จะรู้แค่ มันก็สายเกินไป ปวดร้าวคิดอยากย้อน เรื่องราวแค่ไหน เสียงแหบ ปวดร้าวคิดอยากย้อน เรื่องราวแค่ไหนใจจะฝัน
เอาอะพี่
ซาอีกแล้ว ซาจริง พอดีตื่นเต้นไงคุณ เจริญมาดูก็เลยแบบแหมต้องโชว์ของนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ
แต่ท่อนสูงเฟี้ยวจัดพี่เมื่อกี้
ขอบคุณมากครับ แล้วกูเสียงแหบอะ
สวัสดีครับคุณที่ชอบวายเมื่อกี้ท่อนสูงที่ขึ้นอ่ะเฟี้ยวจัด
อะไรนะครับ โอ้ยขอบคุณครับ มันมีเทคนิคอยู่
ทำไงอะพี่
ดึงขนหน้าแข้งตัวเองตอนมันร้องไปถึงอะ
โอ้อันนี้แย่ละ
แล้วก็จะ มา ดีขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เจริญเคยจะเอาเพลงนี้ไปประกวด The Voice ตอนปีไหนสักปีหนึ่งนะจริงๆผมประส่งทุกปีนะผมไม่เคยติดเลยมีทะลึ่งติด ตอนปี 2019 เลยนะ คือผมร้องเพลงเนี้ย ส่งให้กับ คือมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขารู้จักกับ The Voice ซีซั่น2ใครผมลืมชื่อเขาแล้ว พี่สักคนนะฮะ ผมก็เลยส่งเพลงเนี้ยไปให้เขาประเมินก่อนที่จะส่งคลิปนี้ไป
พี่เคขอเพลงได้นะครับ
เขาบอกผมว่า อมร้อง อมยังติดร้องเป็นพี่ปั๊บอยู่อะไรอย่างเงี้ย ผมอะจริงๆนะผมเครียดตลอดเลยผมก่อนที่พี่จะพูดคำว่าที่จะมีคนพูดว่าผมร้องเป็นตัวเองอะเคยมีคนบอกว่าผมร้องติดศิลปินคนนี้นั่นนี่แล้วเราก็เก็บมาตกตะกอนไว้เฮ้ย อย่างนั้นเหรออะไรเงี้ย แล้วก็ไปคิดว่าเราร้องเป็นคนอื่นแล้วเนี่ยอะไรเราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำเนี่ยมันมี reference จากต้นฉบับเนี่ยเราก็ร้องอะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้มีคนบอกพี่ร้องเป็นตัวเองเยอะเหมือนกันนะ ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเค คงค้นเจอค้นพบตัวเองแล้วอะไรเงี้ย เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรเพื่อน ตื่นเต้นมากๆ
พี่อัญชีขอเพลงนี้มา
ไปด้วยกันตึกไปด้วยกัน
ได้พี่ชายได้เสมอ
ไปด้วยกัน
เพลงนี้มอบให้กับพี่อัญชีนะครับ
สรุปไอ้ตึกติด กูตกรอบแรกเลยอะไรเงี้ย
โอ้โหพี่ไม่มีเป็นไปไม่ได้ ขอบคุณครับพี่ อยากต่อเวลาให้เธออยู่ตรงนี้หน่อย แค่น้อยไม่ใช่วันนี้ที่เธอจะไปได้ไหม อยากให้เธอ แค่รอแค่คอยตามคนวันใหม่และก็พักสักหน่อย แล้วพรุ่งนี้เธอค่อยเจอ ไป แต่ไม่ได้ใจอยู่เธอไว้ ถ้าน้ำตามันจะไหล ถ้าหัวใจจะต้องสลายจากนี้ไปถ้ามันทำให้เธอมีชีวิตที่ดีกว่านี้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เคยเป็นคนที่เธอรักแม้จะกลายเป็นที่พักชั่วคราว ขอยินดีให้เธอไป วันหนึ่งหากเธอเดินต่อไม่ไหว จำทางกลับได้ใช่ไหม เธอ กลับมาพักตรงนี้ได้เสมอเลย แต่ไม่ได้ใจอยู่เธอไว้ ถ้าน้ำตามันจะไหล ถ้าหัวใจจะต้องสลายจากนี้ไปถ้ามันทำให้เธอมีชีวิตที่ดีกว่านี้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เคยเป็นคนที่เธอรัก แม้จะกลายเป็นที่พักชั่วคราวก็ยังดีให้เธอไป วันหนึ่งหากเธอเดินต่อไม่ไหว จำทางกลับได้ใช่ไหมเธอ กลับมาพักตรงนี้ได้เสมอเลย แต่ไม่ได้ใจอยู่เธอไว้ ถ้าน้ำตามันจะไหล ถ้าหัวใจจะต้องสลายจากนี้ไปถ้ามันทำให้เธอมีชีวิตที่ดีกว่านี้คงไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เคยเป็นคนที่เธอรักแม้จะกลายเป็นที่พักชั่วคราว ก็ยังดีให้เธอไป วันหนึ่งหากเธอเดินต่อไม่ไหว จำทางกลับได้ใช่ไหม เธอ กลับมาพักตรงนี้ แล้ววัน หนึ่งหากเธอเดินต่อไม่ไหว จำทางกลับได้ใช่ไหมเธอ กลับมาพักตรงนี้ได้เสมอเลย ผมว่ามันแปลกๆผมน่าจะตอบสายผิด
หืมไม่แปลกนะโอเค
เมื่อกี้ผมน่าจะตั้งสายผิด
ก็โอเคอยู่โอเคอยู่
ก็เลย โอ๊ย
แต่เสียงแบบตอนท่อนขึ้นสูงอ่ะ มันมีเสียงลมแล้วนั่นแสดงถึงการบ่งบอกว่าเสียงมืออักเสบ เสียงลมใช่ไหมมันจะไม่เนียนนะมันจะแบบแตกๆนิดนึงอะ มันจะเป็นเสียงลมแบบเสียงลมอะมันถ้ามันแบบมันแหบๆมากมันจะเป็นเสียงลม
อ๋อครับ ใช่พี่ผมเจ็บไม่ไหวแล้วคงต้องลงแล้วล่ะพี่ แต่อยากทนอยากอยู่กับพี่ต่อ
แต่ แต่ไม่เป็นไรครับแต่เสียงร้องมึงอะคล้ายๆเจ้าของเพลงนี้อยู่นะ มีความคลับคล้ายคลับคลา
คลับคล้ายใช่ไหมพี่
เออ
เขามาไอดอลผมอยู่พอสมควรเลยนะเพราะว่าเขาหน้าตาดีจัดหล่อเกินคนเราหล่อใช่ปะ เจอพี่โอมว่าหล่อแล้วนะเจอพี่เขาหล่อหล่อกว่าโอ้
เอาไอ้เหี้ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น โอ้พี่ชายผมหล่อสุดแล้วพี่โอมอะ
นี่
จริง
เอ้ยมันต้องอย่างนี้เลย มึงจะมาพูด ตอนหน้ากูคนอื่นหล่อตอนหน้ากูไม่ได้ เออ
น้องพูดเล่นมันเป็นมุกน่ะ